สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ ช่องพลายภูเงิน family ค่ะ แกล้งภูก่อน เอาเตะบอลเร็ว เตะเร็ว เตะยังไง เตะบอลยังไงครับ ยืนนิ่งกับลูกบอลแล้วทีนี้ โอ้ย ฉี่ใครนี่ ฉี่ใครมาฉี่ใส่ตรงนี้นี่ ฉี่ภูแน่นอน ไปเร็ว ไปเอาลูกบอลเร็ว ไป ไป เอาลูกบอลไปเร็ว ยืนนิ่ง ไม่เล่นแล้วบ่ ง่วงแล้วบ่ โอ๊ย ง่วงแล้วบ่ หมั่นไส้ หมั่นไส้จังเลย มาเร็ว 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 มาเร็วภูมา คัน คัน ขาออกแล้วนะ <laughs> ดูทำ เด็กน้อย เล่นเยี่ยวตัวเองเลยด้วยน่ะ ออก ออก อุ้ย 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 ภู ภูเงิน ภูเงิน โอ้ย ภูมันจะออกมา โอ้ย ภูเงินก็ทำบาดเสียวแท้ ถ้าตกออกมาล่ะภูเงิน จะทำยังไงนี่ ฮะ อยู่ยังไม่เข็ด ออกแน่รอบนี้นะ ปิ้นแน่ ปิ้นท้องแน่นอน เอ้ยเตะเตะเลย นี่ไงนี่ไง ผูกห้อย ไปแล้ว วิ่งหาคุณแม่ วิ่งหาคุณแม่คืองานประจำของภูเงิน <laughs> เล่นแป๊บๆแล้วก็วิ่งเข้าหาคุณแม่ ภูครับภูเงิน ภูเงินมานี่เร็ว มาเร็วมาเร็ว มาเยี่ยวมาเยี่ยวมาเยี่ยว เบรกชุบ ไอ้ยะ ถ้ามาตรงนี้นะออกแน่นอน <laughs> ดูทำเด็กน้อยทำอะไรอ่ะภูเงิน เออ ออกแน่นอนฝั่งนี้นะ ไม่อยู่แน่นอน ตกไหม ตกไหม <laughs> ออกไหมรอบนี้ ยังไม่ออกเกือบแล้ว <laughs> ไหมอีกนิดเดียว ไปแล้ว <laughs> กลัวคุณแม่หาย กลัวแม่ใบเฟิร์นหายนะคะ ป๊า จะไปจับเสามาโยกออกมา เอาคุณแม่มือยาวมากป๊า ป๊า เล่นผ้าห่มเนี่ย ป๊า ปะไว้ก็บ่อยู่ได้นี่ มือคุณแม่เฟิร์นยาวๆนะ ยาวมาก เออ อย่าโยนก้อนหินมาใส่กันเด้อล่ะ <laughs> โอ้ยงวงน้อยๆใครนะ งวงน้อยๆใครเนาะ ภูจะไปกินนมแล้ว ภูเงินมานี่มาเร็วมา มาเร็วมาภูเงิน ภูเงินมานี่เร็ว ภูเงินครับ โอ้ นึกว่าจะโยนใส่กัน ภูเงินครับ มานี่เร็ว ภูเงิน <laughs> เขี่ยหาอะไรนะ เขี่ยหาอะไรเนาะ ภูเงินเนาะ มาแล้ว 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 ออกมาแล้ว <laughs> ค่อยๆเดินออกมา <laughs> มีสะดุด โอ้ ผมอะไรคือยาวแท้ เสาประจำ เสาประจำภูเงิน โอ้ ดูข้างหลังสูงๆนะคะ คงจะสูงแน่นอนเลยนี่ แม่ก็สูง พ่อก็สูง โอ้ ดูขาข้างหลังภูเงิน ยาวนะคะ ขาสวยมาก ขายาวคาดลาดเลย ทำอะไรนะ ไปดูข้างหน้าก่อน ภูทำอะไร จ๊ะเอ๋ ดึงอะไรนะ ดึงหญ้าบ่ ดึงหญ้า อาการเหมือนจะง่วงแล้วนะคะ ตาแดงแล้ว <laughs> คอเป็นชั้นเป็นชั้นอยู่ <laughs> กลัว กลัวลูกบอลไม่เล่นเลย กลัวลูกบอลไม่เล่นเลย สงสัยง่วง เล่นแล้วก็ง่วงนอน อยากนอนแล้ว ใช่ไหมภู ใช่ไหมครับ ง่วงแล้วบอกครับ นอนตรงไหนทีนี้นะ นอนอาบแดดเลยบอก เด็กน้อย เด็กน้อยเอ้ย เด็กน้อย มือก็น้อยๆนะคะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอาเข้าปากแล้ว เอ๊ะ หนูว่าภูจะได้วิธีแบบว่าคาบมือ คาบงวงได้เหมือนคุณแม่ใบเฟิร์น เพราะคุณแม่ใบเฟิร์นคาบงวงตัวเองนะคะ คาบงวงไว้ แต่ว่าน้องน้ำฝนไม่ได้ เออ เออ ทำเหมือนคุณแม่เลย เวลาคุณแม่เขายืนหลับ เขาจะเอางวงเข้าไปไว้ในปาก คาบงวงไว้ ภูน่าจะเหมือนคุณแม่แน่นอนเลยนะ ฮะ เหมือนบ่ภู เออ เออ ทำอะไรเนี่ย ภูมันร้าย เออ เล่นดินแล้ว อร่อยไหมล่ะดินนะ เดินเป่านู้นแล้วก็มาเดินเสานี้ โอ้ย ผู้บ่าวคลองเสา <laughs> คลองเสา คันต้องถู ฮ่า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  เยอะๆ เอามาซูมใกล้ๆหน่อย เอาซูมใกล้ๆเลย เอ้ย ไหนวะ ผมคนอยู่ไหน หูคนอยู่ไหนเนาะ เยอะ เอ้ย มีการยักเขี้ยวด้วย จิ๊ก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  อะไรนี่ โอ้โอ้ เตะทำไม ขา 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 ขาน้อยๆแค่นี้ หน้าหมั่นเขี้ยว อะไรนี่ คอทำไมมันห้อยแบบนี้ล่ะลูก เออ มันเป็นชั้นแบบนี้บ่ภูเงิน คอมันเป็นชั้นแบบนี้บ่ ขา ขา ที่เอาขามาเตะนะ <laughs> มีอะไรนี่โอ๊ยมีอะไรนี่ เอ้า ดูหน่อยว่ามีอะไร มัดบ่ เหาช้างบ่นี่ ฮะภูมีเหาแล้วบ่ ภูมีเหาหรือยัง ไหนดูน้อย เพราะว่าเห็นอะไรไม่รู้แดงๆอยู่ใต้คอ ไม่รู้ว่าจะใช่ไหม แต่มันเอาบ่ออกเลยอะ โอ๊ยโอ๊ย โอ้ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องพลายภูเงิน family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี ครับผม